เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บาย ที สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงด่วนเลยนะ คะแนนโลกพุ่งทันที เมื่อทีมชาติไทยหลังคว่ำโครเอเชีย และก็คิวบานะโดยหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชมิเกล โบริติโกนะฮะ โชว์ฟอร์มสุดแกร่ง กระหึ่มเวทีโลกในการแข่งขันฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศอุซเบกิสถานด้วยการเอาชนะทีมชาติโครเอเชีย ยอดทีมแกร่งจากยุโรปไป สองต่อหนึ่ง ก่อนจะมาอัดยับทีมชาติคิวบาไป สิบต่อห้า เก็บชัยชนะ สอง นัดรวด หก แต้มเต็ม ทะลุผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย บนเวทีโลกได้สำเร็จจากผลงานดังกล่าวส่งผลให้คะแนนอันดับโลกของทัพช้างศึกทีมชาติไทยพุ่งขึ้นมาทันทีนะฮะ โดยสถานการณ์ปัจจุบันทัพช้างศึกนั้นรั้งอันดับที่ เก้า ของโลก คะแนนรวมสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบหกจุดสองเจ็ด คะแนน ชนะโครเอเชียได้มาเพิ่ม ยี่สิบห้าจุดสอง เป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ชนะคิวบา อันดับที่ เจ็ดสิบแปด ของโลกได้มาเพิ่ม หกจุดสองสี่ เท่ากับ สิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนน หากทัพช้างศึกยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้ต่อเนื่อง มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นทีมชาติไทยนะฮะขึ้นไปรั้งท็อปอันดับที่ เจ็ด และก็อันดับที่ แปด ของโลกครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ฟุตซอลก็เดือดซะเหลือเกินนะฮะ ทีมชาติไทยก็เดือดซะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปให้กำลังใจและไปเชียร์พวกเขากันด้วยครับ สู้ๆนะฮะทุกๆคน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แฟนอินโดนีเซียสุดทึ่ง ความรู้สึกแฟนบอลอินโด หลังทีมแชมป์อินโดโดนทีมไทยบุกโค่นคาบ้านได้ยังไง โดยงานนี้เรียกว่าประเดิมนัดแรกในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยความรู้สึกแฟนบอลอินโดนีเซีย หลังทีมแชมป์อินโดโดนทีมไทยบุกโค่นคาบ้าน โดยคอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่า นี่เหรอแชมป์อินโดนีเซีย แพ้ตั้งแต่นัดแรกสู้ไทยก็ไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมา อินโดนีเซียไม่สมควรจะส่งทีมร่วมแข่งขันในระดับเอเชียนะ คอมเมนต์ต่อมา เปอร์ซิบบันดุงเก่งแต่ในลีก คอมเมนต์ต่อมา ลีกวันยังไม่สามารถแข่งขันได้ในระดับเอเชียเลย คอมเมนต์ต่อมาแนวรับนั้นมีกำลังน้อยเกินไป คอมเมนต์ต่อมาเจ็บใจจริงๆ ประตูนาทีสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมา เปอร์ซิบบันดุง ทีมที่อ่อนแอของอินโดนีเซีย ในระดับเอเชีย ยังไม่ใช่พื้นที่ที่พวกคุณไปแข่งขันในครั้งนี้หรอกนะ คอมเมนต์ต่อมา น่าอับอาย พวกคุณเล่นบนถิ่นของตนเอง แต่ไม่สามารถชนะทีมจากประเทศไทยได้ คอมเมนต์ต่อมา ไม่น่าแปลกใจที่ผู้เล่นเปอร์ซิบบันดุงพบกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาน่าผิดหวังไปอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเกมแบบสุ่มใช่ไหมเหมือนไม่ได้จริงจังกับการเล่นฟุตบอลสักเท่าไหร่นักคอมเมนต์ต่อมารอการแก้แค้นของซิฟในบ้านของฝ่ายตรงข้ามดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาไทยสมควรเป็นผู้ชนะแล้วในเกมเกมนี้คอมเมนต์ต่อมาน่าอับอายไม่ควรแพ้ต่อหน้าแฟนบอลที่อินโดซะมากกว่าคอมเมนต์ต่อมาทีมอินโดจำเป็นจะต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมายจากสโมสรประเทศไทยโดยเฉพาะวิธีการเล่นในระดับเอเชียในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช็อกพอๆกันนะฮะไม่นึกว่าทางด้านของทีมอันดับหนึ่งของอินโดจะมาพ่ายแพ้ทีมอ่าของทางฝั่งไทยของเรานะฮะที่เป็นการท่าเรือทีมอันดับที่สองของลีกในเวลานี้โอ้โหเจออย่างนี้เข้าไปนะครับผมแฟนๆอินโดก็ทึ่งนะฮะแล้วก็อึ้งกันพอทีเดียวเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสุดช็อกเลยนะส่วนสถิติ Head to Head ทีมชาติไทยพบทีมชาติจากอเมริกาใต้ซะหน่อยโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกเตรียมที่จะลงสนามแมตช์ชี้ชะตาแชมป์กลุ่มพบกับทีมชาติบราซิลท็อปอันดับที่หนึ่งของโลกนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ โดยเรามาเปิดสถิติ Head to Head ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจากอเมริกาใต้ในศึกฟุตซอลโลกในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยพบทีมจากอเมริกาใต้ทั้งหมด สี่ ครั้ง ปรากฏว่ายังไม่เคยเอาชนะทีมจากอเมริกาใต้ได้เลย แม้แต่ครั้งเดียว โดยทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบราซิล หนึ่ง ครั้งในปี สองพันสี่ ซึ่งเกมนั้นไทยแพ้ไป หนึ่งต่อเก้า ส่วนทีมชาติบราซิลเคยเจอกันกับทีมเอเชียไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง และก็แพ้ให้กับทีมจากเอเชียไปเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น โดยแพ้จุดโทษให้กับอิหร่าน สองต่อสาม ในปี สองพันสิบหก สถิติของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอเมริกาใต้บนเวทีโลกมีดังต่อไปนี้ ปี สองพัน ไทยชนะแพ้อุรุกวัย หนึ่งต่อสี่ ปี สองพันสี่ ไทยแพ้บราซิล หนึ่งต่อเก้า ปี สองพันแปด ไทยแพ้ปารากวัย ศูนย์ต่อแปด และปี สองพันสิบสอง ไทยแพ้ปารากวัยไป สองต่อสาม ในขณะนี้ เป็นนั้นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสะเทือนทัพแซมบ้า มูฮัมหมัดอุสมานมูซา ลั่นขอยิงทีมเบอร์หนึ่งของโลกในขณะนี้ โดยเจ้าเม็ดลั่นขอยิงบราซิล ขอเจอเบอร์หนึ่งใส่เต็มจะได้ไหม เมื่อทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะต้องแย่งชิงอันดับหนึ่งของกรุ๊ป บี กับทีมชาติบราซิล ในเกมนัดที่สามของฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต เจ็ด ซึ่งงานนี้มูฮัมหมัดอุสมานมูซา กองหน้าฟุตซอลทีมชาติไทยทำไปแล้วมากถึง สาม ประตูในรายการนี้ได้กล่าวถึงคู่แข่งอย่างบราซิลบอกว่า เป็นเกมที่ยากที่สุดในกลุ่มของเราแต่เราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับเราจะสู้ครับซึ่งโชคดีที่เราไม่มีใครบาดเจ็บเราก็จะสู้เต็มที่ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดครับส่วนตัวก็ตั้งเป้านะว่าจะยิงให้ได้มันก็จะเป็นเกียรติประวัติแก่ทีมชาติและก็ตัวของเราเองการได้เจอกับทีมอันดับที่หนึ่งของโลกมันมีแต่ประโยชน์นะเราเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งก็ต้องเรียนรู้จากพวกเขาซะส่วนในรอบต่อไปก็คิดว่าไม่เจอกับอิหร่านก็ฝรั่งเศสทั้งคู่แน่นอนครับเราก็เตรียมทีมให้ดีที่สุดในครั้งนี้เพื่อจะสู้กับพวกเขาอย่างเต็มที่ครับมูฮัมเหม็ดได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเอเชียคว้าแชมป์โลกประวัติศาสตร์หลังสองทีมเอเชียทะลุชิงกันเองนะ โดยงานนี้เอเชียสะเทือนเวทีโลกของจริงนะฮะเมื่อทีมชาติญี่ปุ่นและก็ทีมชาติเกาหลีเหนือทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทีมฟุตบอลหญิง ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ฟีฟ่า ยู ยี่สิบ ปี Women World Cup สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศโคลัมเบียรอบรองชนะเลิศปรากฏว่าผลการแข่งขันสุดพลิกผันสองทีมตัวแทนจากเอเชียสะเทือนเวทีโลกโดยทีมชาติญี่ปุ่นอัดเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปถึง สองต่อศูนย์ ส่วนทีมชาติเกาหลีเหนือโค่นเอาชนะทีมชาติสหรัฐอเมริกาไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่งผลให้สองทีมตัวแทนจากทวีปเอเชียทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกันเองในครั้งหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งนั่นหมายความว่าทีมจากทวีปเอเชียผงาดคว้าแชมป์โลกเป็นครั้งหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ไปครองเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าจะเป็นทีมใดที่จะจารึกประวัติศาสตร์โลกในครั้งนี้ทางนี้ทีมชาติญี่ปุ่นจะลงสนามชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติเกาหลีเหนือในเช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายนเวลาช่วงเช้ามืดตีสี่ของประเทศไทยนั่นเองครับก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นะฮะทางด้านของญี่ปุ่นกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาสักหน่อยก็ได้กันการท่าเรือเชือดเปอร์ซิบบันดุงถึงถิ่นโมต้าซัดชัยศึก เอ ซี แอล สอง โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งวินเดนโมต้าซัดชัยนะฮะพาการท่าเรือ เอฟ ซี บุกเชือดเบอร์ชิปบันดุงวิดบุดวิดไปหนึ่งต่อศูนย์ส่งให้สิงห์เจ้าท่าคว้าสามแต้มในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งสาย F โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดแรกที่สนามศรีจารัตฮารูปัตสเตเดียมเปอร์ซิปันดุงจากอินโดเปิดบ้านพบกับทางด้านของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี จากไทยลีก โดยเริ่มการแข่งขันทั้งสองทีมพยายามที่จะเปิดเกมรุกเข้าใส่กันทันทีทว่ายังไม่มีทีมใดสามารถที่จะเจาะแนวรับของฝั่งตรงข้ามให้ยิงประตูในครั้งนี้ได้เนื่องจากสองทีมเล่นกันอย่างระมัดระวังเพราะไม่มีใครอยากจะเสียประตูก่อนเกมเดินทางมาถึงท้ายเกมการท่าเรือ เอฟ ซี ครองบอลได้มากกว่าแต่ว่าได้เซตบอลทางด้านขวางเรียกความสนใจสมไปสมมานะฮะเพื่อจะหาช่องที่จะเจาะแต่ยังทำอะไรเจ้าถิ่นไม่ได้เข้าสู่ทดเจ็บหนึ่งนาทีผู้เล่นทั้งสองทีมวิดเกือบจะมีเรื่องกันเมื่ออัสนาวี แข่งการท่าเรือ เอฟ ซี ไปสกัดหนักใส่ดิมัสเดอะจาร์จจนเจ้าตัวลุกขึ้นมาจะเอาเรื่องแต่ว่าสุดท้ายผู้ตัดสินแจกใบเหลืองให้กับอัสนาวีไปจบเกมการแข่งขันครึ่งแรกเปอร์ซิบบันดุงเสมอการท่าเรือ เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อศูนย์ เริ่มกันที่ครึ่งหลังเจ้าบ้านเกือบจะได้เฮเมื่อทางด้านของเบคแฮมบรุตาได้บอลกลางประตูตั้งป้อมซัดบอลพุ่งเข้าหากรอบแล้วแต่ยังดีที่วรวุฒิศรีสุภาพประตูการท่าเรือล้มตัวปัดออกไปได้ นาทีเจ็ดสิบนะผมทางด้านของการท่าเรือ เอฟ ซี มีโอกาสบ้างเมื่อทางด้านของบดินทร์ผาราได้บอลทางกราบซ้ายลากตัดเข้ากลางจนเข้าเขตโทษและก็ซัดไปที่เสาสองบอลโค้งเข้ากรอบทว่าทางด้านของเควินเรแมนโดซ่านายประตูทีมเปอร์ซิบบันดุงยังไวบินปัดออกหลังได้ทันเกมมาถึงทีที่เก้าสิบก่อนทดเจ็บนะฮะการท่าเรือ เอฟ ซี ได้เฮเมื่อวินเล่นโบต้าซัดให้กับทางทีมออกขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากนั้นเข้าสู่ช่วงทดเจ็บห้านาทีเจ้าบ้านเองพยายามที่จะบุกแต่ทำอะไรกันไม่ได้จบเกมการแข่งขันเปอร์ซิบบันดุงพ่ายการท่าเรือ เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อหนึ่งทำให้การท่าเรือ เอฟ ซี ประเดิมสามแต้มแรกของซีซั่นนี้ทันที และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ